ที่เราได้ร้องบทเพลงต่อไปนี้ร่วมกันนะคะ ให้เรารู้ว่าความรักมั่นคงของพระเจ้ามีมาถึงชีวิตของเราในทุกๆวันนะคะ ทุกๆเช้าที่เราตื่นมาเราจะได้พบกับความรักของพระองค์ ให้เราเองมีโอกาสได้ซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ในทุกๆวันนะคะ ความรักมั่นคงของพระเจ้าไม่เคยเยือก หยุด พระเมตตาคุณหลั่งลงมาอยู่เสมอ ในทุกเช้าเราในดวงใจซาบซึ้ง ทุกๆวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนัก พระองค์ทรงความเที่ยงตรงความรักมั่นคง ความรักมั่นคงของพระเจ้าไม่เคยเยือกหยุด พระเมตตาคุณหลั่งลงมาอยู่เสมอ ไม่ทุกเช้า เราในดวงใจซาบซึ้ง ทุกๆวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนักพระองค์ทรงความเที่ยงตรง เราขอสิ่งหนึ่งจากพระเจ้าค่ะให้คือข้าจะได้พักอาศัยอยู่ในพระนิเวศของพระองค์ในตลอดวันคืนแห่งชีวิตของข้าพเจ้า เพื่อจะเพ่งดูความงามของพระสิริของพระองค์ ให้เราร้องทูลกับพระเจ้าด้วยกันว่า เราขอสิ่งหนึ่งในชีวิตของเราคือการที่เราจะได้อยู่ในพระนิเวศของพระองค์ตลอดวันคืนของเรา ข้าขอสิ่งหนึ่งจากพระเจ้า ให้ข้าได้พักอาศัยในพระนิเวศ ตลอดวันและคืนแห่งชีวิตของข้า เพ่งดูความงามแห่งพระสิริพระ องค์ ขอซ่อนข้าไว้ ในความรั โปรดตั้งชีวิตข้าสูงบนศิลา ความสัตย์ซื่อพระองค์เป็นความหวัง ของข้า ข้าลี้ภัย ในที่พระทัตพระองค์ ให้ข้าอิ่มในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ให้ข้าอยู่ณพระพักตร์ในรักที่มั่นคง โอ้โปรดฟังเสียงร้องทุกข์เมื่อข้าสอดแสวงหา ข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งเดียวที่ข้าต้องการเพียงสิ่งเดียว ให้เราร้องเพลงด้วยกันอีกครั้งนะคะ ข้าขอสิ่งหนึ่งจากพระเจ้า ให้ข้าได้พักอาศัยในพระนิเวศ ตลอดวันและคืนแห่งชีวิตของข้า เล็งดูความงามแห่งพระสิริพระองค์ ขอซ่อนข้าไว้ในความรัก โปรดตั้งชีวิตข้าสูงบนศิลา ความสัตย์ซื่อพระองค์เป็นความหวัง ของข้า ข้าลี้ภัยในที่พระทัตพระองค์ ให้ข้าอิ่มในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ให้ข้าอยู่ณพระพักตร์ในรักที่มั่นคงขอโปรดฟังเสียงร้องทุกข์เมื่อข้าสอดแสวงหา ข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งเดียวที่ข้าต้องการเพียงสิ่งเดียวและนี่คือสิ่งเดียว และนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการและนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการพระองค์คือผู้เดียวที่ข้าสหา และ เฝ้าคอยและนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการและนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการพระองค์คือผู้เดียวที่ข้าสหา และเฝ้าคอย ให้ข้าอิ่มใน ความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ ให้ข้าอยู่ณพระพักตร์ในรักที่มั่นคงขอโปรดฟังเสียงร้องทูลเมื่อข้าเสาะแสวงหา ข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการให้ข้าอยู่ในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ ให้ข้าอยู่ณพระพักตร์ในรักที่มั่นคงขอโปรดฟังเสียงร้องทูลเมื่อข้าเสาะแสวงหา ข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการเพียงสิ่งเดียว ดังน้ำค้างที่แสนชื่นช่ำ เมตตาพระองค์ไม่หยุดยั้ง ไม่ทุกวัน เป็นความรักที่ไม่สิ้นสุด ดุจดังแม่น้ำท่องท่วมตัวข้าพระองค์เป็นสายธารแห่งชีวิตหลั่งไหลมา พระองค์ฟื้นวิญญาณของข้า ในทุกสิ่งที่พระองค์เป็นข้าเชื่อพระสัญญา ข้าไม่หวั่นไหวเพราะพระองค์ทรงอยู่ในชีวิตข้า ในทุกสิ่งที่พระองค์ทำข้าขอ โมทนา ข้ายกมือขึ้นเปล่งเสียงเพื่อขอบคุณ พระบิดาข้าจึงสรรเสริญพระองค์ ตลอดทุกคืนวันรักพระองค์ไม่เคยแปรผันพระเมตตาดำรงนิรันดร์ข้าจะเป่าร้องเป็นเพลง ด้วยสุดใจที่มีข้าร้องสรรเสริญพระนามพระเจ้า ก็จะร้องเป็นเพลงบทใหม่ มอบแด่พระองค์ ยามพายุ ยามพายุพัดโหมกระหน่ำให้ ปีกพระองค์ปกคลุมข้าไว้ข้ามั่นใจ ทรงเป็นโล่ล้อมชีวิตข้าในยามข้าล้มทุกข์ร้อนลำบากพระองค์ชุดมือและดึงข้าไว้ ให้ข้าปลอดภัย วางชีวิตข้าบนศิลา ในทุกสิ่งที่พระองค์เป็นข้าเชื่อพระสัญญา ข้าไม่หวั่นไหวเพราะพระองค์ทรงอยู่ในชีวิตข้าในทุกสิ่งที่พระองค์ทำข้าขอโมทนา ทำข้าขอโมทนา ข้ายกมือขึ้นเพลงเสียงเพื่อขอบคุณ พระบิดาข้าจึงสรรเสริญพระองค์ ตลอดทุกคืนวันรักพระองค์ไม่เคยแปรผันพระเมตตาดำรงนิรันดร์ข้าจะเป่าร้องเป็นเพลง ด้วยสุดใจจะมีขอร้องสรรเสริญพระนามพระเจ้า ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่มอบแด่พระองค์ใช่แล้วสิ่ง ในทุกสิ่งที่พระองค์เป็นข้าเชื่อพระสัญญา ข้าไม่หวั่นไหวเพราะพระองค์ทรงอยู่ในชีวิตข้า ในทุกสิ่งที่พระองค์ทำข้าขอ โมทนา ข้ายกมือขึ้นเพลงเสียงเพื่อขอบคุณพระบิดาข้าจึงสรรเสริญ ตลอดทุกคืนวัน รักพระองค์ไม่เคยแปรผัน พระเมตตาดำรงนิรันดร์ข้าจะเป่าร้องเป็นเพลง ด้วยสุดใจที่มีขอร้องสรรเสริญพระนามพระเจ้า ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่ข้าจึงสรรเสริญพระองค์ ตลอดทุกคืนวัน รักพระองค์ไม่เคยแปรผันพระเมตตาดำรงนิรันดร์ข้าจะเป่าร้องเป็นเพลง ด้วยสุดใจที่มีขอร้องสรรเสริญพระนามพระเจ้า ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่ มอบแด่พระองค์ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่ ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่ มอบแด่พระองค์ สรรเสริญพระเจ้าของเราขอบคุณพระองค์ข้าพระองค์จะร้องสรรเสริญพระองค์พระนามของพระองค์พระเจ้าข้าในทุกๆเหตุการณ์ในทุกๆวันพระเจ้าเรารู้ว่าพระองค์ทรงอยู่ด้วยแล้วก็ความรักมั่นคงความสัตย์ซื่อของพระองค์มีอยู่ในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายพระเจ้าถึงแม้หลายครั้งเราจะรู้สึกไม่เข้าใจหรือเราจะรู้สึกท้อแท้แต่ว่าขอบคุณพระองค์ที่องค์พระเยซูคริสต์ความรักของพระองค์แล้วก็ องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเราพระเจ้าขอย้ำเตือนถึงความรักของพระองค์ขอให้เราเองที่จะใกล้ชิดอยู่กับพระองค์ทุกๆวันให้เรารู้ว่าพระเจ้า ทรงเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่พระเจ้าผู้อยู่เหนือทุกสิ่งพระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่เราได้นมัสการแล้วก็สรรเสริญพระองค์ในทุกๆวันของเราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน